ซื้อกบมา
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อเนาะ ตอนนี้ก็สบายดียิ้มสวยๆพี่น้องเอ้ย สวยเที่ยงกันไปจ้ะ กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย มาหาลูกสาว เนาะ
แล้วมาเบิ่งข้าวนำว่ามันพอเกี่ยวบ่มันได้ส่ำใด
เออมาเบิ่งเขามาเจาะเขานะ เป็นยังไงพอสุกระบอกหรืออะไร
หรือว่าส่ำ หรือว่าสิส่ำนี้
สักนี่ เอากุ้งกับปลาหมึกมาให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยจงไว้ก็เลยบ่ได้มาหลับผมมาเอาไห่นามาซื้อกบมาให้แม่นะ ซื้อตามทางเอาบ่ได้ไปหาดอกหามันก็บ่ได้ บ่ซื้อเขา เนาะ เกือบบ่กุบปากเจ้าของไปหาเมื่อคืนก็ดี
เออ หาเมื่อคืนได้สองโต แล้วเช้าตัวหนึ่งมื้อแลงตัวหนึ่งโอ้ย
ชี้กับคึมนะพี่น้องว่ามันคึมอย่างน้อยมันคึมหนาวมันคือสิคึมฝนอีกไง ตกอีกบ่เนาะ
เอาแถวนี้มันคือยังหลายแท้
นี่เด้ บ้านเฮานะเขาเจ้าสิใส่เขางานหลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เขางาน อันนี้น่ะเป็นกค6บ่จัก
ทางนี้แหละทุกกันเลย ทุกคน
เออ
เกี่ยวได้เลย
กค11อันนั้นนะ
นี่ก็เกี่ยวได้เบิดแล้ว
เขียวๆนั่นนะคือยังงานกว่าตัวนี้ แต่เขาเฮามันเป็นเขากลางดอกหมูยังมันบ่งานคักเนาะมันเปิดเขากลางกค11จากเกี่ยวค่ะ ใครอยู่มันยังลมเนาะ บรรยากาศใหม่มา ได้ก็เอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะ เขาเบื่อพอนายกันได้ เบิ่งให้จบคลิปให้เฮาแน่เนาะ
เขาเตี้ยเนาะนี่
บ่กค11เขาเตี้ยจะมาได้ใช้
ก็เตี้ย
มันอันนั้นมันงาม
เขาเกี่ยวเจ็ดแนวเลย
หรือว่าเขาเตี้ย มาหอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง เบิดชั่วโมงที่บ่อนเนาะ พาสาวไลมาหาลูกสาวเพิ่นมื้อนี้มานี่พี่น้องลูกสาวว่าซั่น
สบายดีป่าลุง
เฮ็ดได้อยู่
เฮ็ดอีหยังอยู่
เลือดยัง
นอนจนโตฮ้อนบ่
เออ
หากะตื่นแต่นอนติ
บ้าแล้ว
มันนอนเล่นโทรศัพท์เลยนี่บ่
บ่ฮะ สวยอยู่หน้าน่ะ ปากกระแตกอีก
ยันมาได้เห็นนะนอนนะกินข้าวกินข้าวแล้วขึ้นไปนอน เก็บโต เก็บโตอยู่ในเฮือนเพิ่นนอนอยู่เทิงเฮือน
เนี่ยฮะเบิ่งของเงิน กินเจ้านี่
เบิ่งดูได้ยังฮะ ยัง อือหือ อะไรคืออือหือ
เอ้ยบ่าวหาตัวมาบ่ ว่าอยู่
เบิ่ง
จักเราไปสิได้แล้วก็เบาละ
อันเด ไปหาเที่ยวแล้ว เจออยู่สนามไซผู้ขวกแบบผู้ว่าผู้ใดขวก
อืม
ไผวะ <laughs> เจ้าอะไร เบิ่งฮะ อะไรกบนะคือมึงดูแล้ว อะไรกบเขาซื้อนะพี่น้องเอ้ยจากหัวโลหรือบ่เนาะ ตะชิงเอาตะชิงมาสั่งดูแล้ว ตามจิมหาพันกีบ100อะไรเนาะ100
บ่นะโลนะ
บ่หอยบ่ ไอ้ยาให้ได้กุ้งกับปลาหมึก
คุ ปลาหมึก
โล 50ใหญ่ต้องเยอะ
เออ แจว แจวเอามาให้ ฮอทดอก
รอ
เออเอาไปกิน มักบ่ นางกรอบเอ้ยอันนี้ชีสเพลงคือหยังนี่เท่าไรก็รัน เพลงเลยพี่น้องอยู่ไทยนะบ่
อันนี้พี่ละ
ปันได้ดอกอันของนำเขา
จักพัน เออ
บ่รันเท่าไรก่อนนะ อันนี้ฮอทดอกนี่นะ ของนำเขาซีพี ไส้กรอกซีพี นำเขาจากไทยนำมาเลยแพงเลยจังหน่อย
แมงนี่อันนี้บอง
บ่แม่น เดี๋ยวบางหุงสุกกับบ่งดู บักหุงสุก หน่วยละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ย หน่วยละ20 บาทอะไรเนาะ
พอดีกิน
โอ้ยหน่วยแล้วคือให้หน่วยน้อยถูกปะ ยาย พอดีกินใช่ปะฉันเนี่ยนะ มักอยู่
กินน้ำผึ้ง
มากินเหิม
จังแซ่บ ที่จะมา
แล้วได้ปูกระเบื้อง
แล้วแหละ
แล้วจังมือเลย
แล้วเมื่อวาน
เออหักแรงวานนี่ ถิ่มมันไว้ อยู่เพื่อน
มันไม่อยากมานะบอก
โอ้ยขี่รถจักรไปมันสิสนใจนำรถใหญ่มันก็ อะไรนะ
พอดีเลยเอาไปซีรถ
อาสิพาปลาลุงไปเบิกกระเบื้องมันใหญ่ที่เพิ่น
จะบ่ยากไปตักเอาไปสีเลย
ปูแล้วเนาะ ปูนเรือได้นี่
อันนี้
มืดมืดมืดได้หน่อยหนึ่ง นี่แหละงามปลาลุง อยากมืด
ไม่อยากไปเบิ่ง
พูด ความกว้างบัดอันนี้
ความกว้างหรือความหก
<laughs> นี่ละหก
เอ้ย
เด้นี่
เพื่อนกระซีหกยังหน่อยพี่น้องมันยังบอกเขาถี่เขาทาง ยังเก็บมาแล้วนี่นะเพิ่นย้ายไปย้ายมาแหละ ย้ายมุมนี้มามุมนี้
แล้ว
โอ้ปู
กระโป
เอองามบ่ละ ปูใหญ่โพดคือปล่อยบ่มา มืดบ่ละดอน
ฮะ
มืดบ่
เด้ฮะ แล้วจับออกเลยได้กระโปะ อันยังขี่ลงมาอยู่
จับอะไร จับนี้อะไร
เดปลาลง
มันมืด
เดปลาลง
ออกไปผลข้างบน
มัน บ่คือกันเนาะแม่กับของเฮาน่ะเนาะ อาจจะกับปูบ่ในพานี่อันนี้นะกับปูหั่นแหละ แม่นบ่ ปุ่น มื้อนี้แหละลาว่าเราสิคนมาอยู่บ่อนนี้เนาะปลาลุงรถก็จอดอยู่นอกได้บัดนี้
อันไหน
รถจักรหั้นแล้ว
เออจอดอยู่นอกเดี๋ยว จอดเส้นอยู่นานเพื่อน
ปุ่น
เพื่อนกูดีๆมา เหยียบเข้ามา
มันก็เปื้อนแล้วบ่
เปื้อนตัว
ใหญ่ครับไปหาน้ำใหม่ก็ยังบ่มาเนาะ
บอก
ไปแต่7 โมง
กับกระเบื้องทำไปงามกันละดอน
จากแล้ว
ฮะ เขาหัวใหญ่แต่ของทำไปงาม
จะซ้ำกัน
งามคนละแบบ งามคนละแบบ เออคนพูดมันก็พวกคือเก่า อันโตมาก เป็นยังทาสีอยู่
ท้า
ซื้อมาแล้ว
ยัง
มันถือ ไปใหญ่ก็ไม่ใช่ค่ะ
เราไปใช่ไปหางัวควายกินน้ำบ่ คือกัด น้ำหวยกับเราไปอาบน้ำหวยได้แต่ละมื้อ อาบน้ำหวยพวก บังอาบาลุง พูน อยู่นอกเนาะบาลุง
ใช่
อันนี้นะ ข้าว
เข้าคนตรงห้ำ บ่ได้ขึ้นแล้วไว้ขึ้นน้ำล้างหมู อย่ามันขึ้น มันสีดำ
ข้าวนี้
เอาไว้ขาย เอาไว้ขายซื้อปุ๋ย
เออ
ปีหนา หรือมันบ่พอกินก็มากิน
นี่แหละ
แม่นะนะ หาซื้อ ม่วนอยู่บ่อยู่บ้าน
ม่วน
ม่วนอยากเมื่ออยู่บ้านไอ้คม ยายบ่ว่าซั่น บ่อยากเมื่อ บ่อยากเมื่อก็สิบ่มารับเลยแล้ว แม่นบ่ล่ะ
อืม
ริเซอร์
ดีแล้วค่อยบ่ได้เปลืองน้ำมันรถค่อย บ่ได้เมื่อยขับรถขับไปขับมา ไม่เหมือนตื่นแต่เช้า
ให้กายมาทางบ้านเจ้าอีกเลย
หึ
ใครผัดกายมาในเหือน
เจออะไร
ได้เสร็จมาหรือว่าซ้อนบ่ เดี๋ยวคน บ่อยากเมื่อว่าเสร็จ กินข้าวกันยังมัน
อันนี้นะตอนเป็นนะ
ตอนเช้า
จะเก็บสิ่งแห้ง
กินกับชิ้นแห้ง ชิ้นแห้งหรือหมูแห้ง
สิ้นแห้ง
ชิ้นแห้ง เอาหมูไปตากให้นะบ่เลย
เอาก็สิ้นแห้งแล้ว
หนานดูแล้ว <laughs> ชิ้นหมู โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณเบิ่งชมเด้
ไก่หนา
อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นนะ
มึงดู
กดติดตามเนาะ
ไทยที่หนึ่ง
ลาปลาลุงละนะวัน
จานบอกเอาบักปุ๋ยมา
โอ้ยอย่ามาโพโซเขาจะบ่เมื่อยถืออุ้มเฮ้ย แห้งตุตุยจ้ะ
<laughs> ลาปจากมาปาลุงฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณขอบคุณที่กลับมาเบิ่งมาชมเนาะ
อุ้มกันนะนั่น
ที่ไปใส่ต่อปะ
กดมือกระดิ่งเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
หืม สบาย